วางใจให้ออมสินดูแลคุณ ธนาคารออมสิน มั่นคงจริงใจ รับใช้ประชาชน กลับเข้าสู่รายการคนเปลี่ยนโลกในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ และตอนนี้พ่อสมชายสมอดี เกษตรกรแห่งบ้านโคกล่ามแสงอาราม จังหวัดอุดรธานี จะพาเราไปชมผลผลิตสวยๆในสวน และแวะไปเก็บวัตถุดิบให้ภรรยาทำส้มตำขายด้วย พูดแล้วหิวครับ ถ้าอย่างนั้นเราตามพ่อสมชายมาด้วยกันเลยครับ เป็นไอเดียที่ทั้งคนทำและคนกินมีแต่ได้กับได้นะครับ เพราะพอปลูกวัตถุดิบไว้ทำส้มตำเองก็ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหน ตัวคนทำก็กินจากแหล่งปลูกเดียวกัน คนที่ซื้อมากินก็สบายใจได้ว่า ปลอดภัย เพราะส้มตำแซ่บๆในครกนี้มาจากสวนหลังบ้านของแม่ค้าส้มตำเอง ว่าแล้วต้องขอชิมซะหน่อยครับ แล้วค่อยคุยกันต่อนะครับ คุณผู้ชม ถามพ่อสมชายต่อเลยนะครับว่า อาชีพเกษตรเลี้ยงครอบครัวให้พออยู่พอกินได้จริงๆไหม
แต่ไปเฮ็ดงานมาติครับ เลี้ยงครอบมาเฮ็ด ได้วิชาความรู้จากการไปเฮ็ดงานมานี่ก็มา ทำเกษตร เลี้ยง ครอบครัวก็ไปรับจ้างแหน่บ่ไปรับจ้างแหน่ก็ ทำสวนครัวก็พอเลี้ยงลูกไปนำไปเรื่อยๆก็ยังพอไหวมีความสุขไปอย่างหนึ่งได้ครับ เพราะว่าตามใจเจ้าของนะ เฮ็ดตามใจเจ้าของว่าที่ทำเกษตรจั่งซี้ได้ผลบ่น้อ เฮาไปลองเฮ็ดเบิ่งมันก็ได้ผลคือเราคิดว่าเราบ่ได้ไปยุ่งยากใจ ให้ไผบังคับเราเฮ็ดอีกคือแต่เก่ามาแล้ว แต่กี้เขาเจ้าใช้เรา สี่มือเขาใช้เราว่าไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราต้องแล่นจั่นไปเลยเดะ ไปเดี๋ยวนี้ต้องไปแต่ว่าซุมื้อเรา เฮ็ดด้วยใจของเราเอง
พอกลับมาอยู่บ้านเราได้ความรู้ใหม่ๆ เรื่องการทำเกษตรเพิ่มขึ้นอีกไหมครับ
ปิดทองมันก็มาให้สอนให้ความรู้อีกอยู่ครับเพิ่มเติมเข้าไปอีก เพราะ ความรู้ก็บ่มีหลายปานใดก็เพิ่น มาสอนเราเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ สอนปลูกผักสอน เฮ็ดน้ำหมักสอนเฮ็ด วิธีเลี้ยงปลาพร้อม เลี้ยงไก่ไข่นำ ไก่ไข่ก็ เพิ่นก็ แนะนำให้มาเลี้ยง ไก่เขาแบบว่าเลี้ยงคือ พระเทพบอกให้เลี้ยงว่าบ่ให้ บ่ให้ใส่ กรงไว้เลี้ยงตามธรรมชาติมันสิไข่บ่ เราก็มาขังใส่คอกไว้ก็ ไข่ ดีเลยครับ ก็โตก็ไข่มื้อละ สิบสี่สิบห้าสิบหก ไก่ยี่สิบตัว ให้ความรู้มาจั่งซี้ก็เลยมาเฮ็ดลองเบิ่งก็ได้ผลของเพิ่นอยู่ เพราะว่าเรา เลี้ยงไก่อยู่แล้วนะ
หลักในการทำงานของพ่อสมชายคืออะไรครับ
บ่มีแหล้วก็เขาให้ พวกปิดทองเพิ่นให้มาเป็นคนต้นแบบ ให้พ่อนี่เป็นคนต้นแบบ ว่า ปลูกทุกอย่าง ที่แบบในหลวงว่า ต้องปลูก ปลูกบ่ปลูกว่าต้องปลูกหลายปลูกหม่องละน้อยๆ ปลูกพริกปลูกเขียปลูก เห็นเขาปลูก ก็ดีใจเพราะว่าเขามาเบิ่งเฮา ไปอยากกินหยังก็กินได้หมด บ่แต่ว่าบ่ปลูกหลาย แต่ว่านี่ ถ้าปลูกหลายนี่คือบ่แม่น เป็นปลูกขายไปเลยคันปลูกหลายๆนี่เขาปลูกพอเพียงในสวนครัวเฮาหน่อยๆ
และคนต้นแบบในการทำงานล่ะครับ มีใครเป็นตัวอย่าง
ตอนในหลวงมันก็มีต้นแบบที่ ที่ดีให้ความรู้ให้ความรู้ดีแต่ว่าเบิ่งเพิ่นเว้านี่ เฮ็ดนำเพิ่นได้เสี้ยวเดียวก็ยังดี เพราะว่าบ่เฮ็ดบ่เต็ม เฮ็ด ได้ตามที่แฮงเฮาเฮ็ดได้เพราะว่าเฮาเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเฮ็ดแล้วนี่ เป็นต้นแบบจริงอีหลีแต่ว่า ตกมาฮอดลูกฮอดหลาน สิเฮ็ดได้ส่ำใดสู้เพิ่นได้บ่หั้นใด เพราะว่า เฮ็ดแล้วต้อง กัดฟันสู้เฮ็ดคือกันล่ะบ่มีต้องเฮ็ดให้มี เฮ็ดให้ได้ ได้อย่างบ่ได้ก็ได้เสี้ยวเดียว ของ ในหลวงเฮาเฮ็ด บอกสอนมา
คนเปลี่ยนโลกสำหรับพ่อสมชายคือใครครับ
คนเปลี่ยนโลก เห็นแต่พระเจ้าอยู่หัวนี่แหล้วเปลี่ยนให้ ประชากรนำบ้านนี่เปลี่ยน มือเป็นหลังมือแต่กี้นี่มีแต่เล่นแต่หัวกันเด้บ่หาอยากหากินเด้ ปลูกหยังก็บ่อยากปลูก ได้เพิ่นบอกมาว่าสกิดพอเพียง เริ่มจากปลูก หัวก็กินได้เด้อบัดนี้ ตามหัวตามสวนนั่น ปลูกผักปลูกมีกินเป็นได้คนบัดตะกี้เนี่ยมีแต่ โอ้ยซื้อเอาก็ได้ดอก ฮอดลูกฮอดหลานมาบัดนี้หลานลูกหลานเขาก็บ่ปลูกเด้อบัดนี้ บัดเพิ่นมาเว้าจั่งซี้ล่ะคือแต่เฮ็ดเฮ็ด ไปปลูกไปนำ อันใดพอเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดไปบัดนี้ สวนครัวเราก็บ่ใหญ่เราก็เฮ็ดสวนน้อยๆก็ได้ บ่เฮ็ดถึงขั้นต้นแบบก็เฮ็ด พออยู่พอกินก็พี่น้องมาขอไปกินได้ซุอย่างซุแนว
สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจในตัวพ่อสมชาย ก็คือการที่ท่านเป็นคนช่างสังเกต เรียนรู้เอง แบบครูลักพักจำ แล้วนำความรู้ที่ได้จากประสบการณ์ในต่างแดนมาปรับใช้ในการเกษตรที่นี่ จนเกิดผลงอกงาม สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้อย่างยั่งยืน เป็นอีกหนึ่งแบบอย่างในการพัฒนาตนเองที่น่าชื่นชมครับ กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ ในรายการคนเปลี่ยนโลก ออกอากาศทุกวันจันทร์ เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีทางททบห้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ก็มีส่วนมากก็มีแต่ปิดทองหลังพระมาช่วยครับเรียนรู้ก็สกัดใบไม้สดทุกอย่างเขามาสกัดมาต้มนะ สกัดเอาน้ำของมันนะมาไล่แมลงแล้วก็ไม่อันตรายต่อเด็กๆหรือไก่เลี้ยงทุกอย่างนะครับก่อนนี้ผมจะพ่นแม่บ้านมันต้องถามผมพ่นยาอะไรผมก็พ่นน้ำหมักเขาก็เดินตามไปเขาก็เจ็บถั่วไป แบบว่าสบายใจ แล้วไม่ต้องได้ปิดหน้าปิดตาใช่ไหมล่ะครับอุ่นใจทั้งผู้ฉีดทั้งผู้พ่นทั้งที่ หลานนะ แบบสบายเลยไม่กังวลใจครับ <laughs>